สวัสดีค่ะ วันหยุดนะคะ ว่างๆ เราก็มาหาของกิน วันนี้เรามาถึงคลองโคนนะคะ ที่นี่เราเรียกว่าร้านลุงเก้ง จะมีรายการอาหารเยอะแยะเลยที่เขาแนะนำให้กินนะคะ วันนี้เรามาดูกันว่าเรามีขักฝ่าอะไรบ้างนะคะ เราเริ่มต้นกันที่ ต้มยำกุ้งน้ำใสนะคะภาษาจีนจะเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละ ต้มยำเนี่ยนะ ก็คงทับศัพท์นะเป็นลัดท้องอะไรประมาณอย่างเงี้ย กุ้งเนี่ยเราก็เรียกว่าหากุ้งนะคะ ไม่ว่าจะกุ้งเล็กกุ้งน้อยกุ้งใหญ่อะไร แต่อันเนี้ย เวลาที่มันเป็นกุ้งทะเลเนี่ยเราก็เรียกว่าห้อยหากุ้งก็คงได้นะ เพราะที่กุ้งน้ำจืดเราจึงเรียกว่าทำชุยหากุ้งเลยเนาะ แล้วก็บางทีกุ้งแม่น้ำเนี่ยเขายังเรียกว่า แค่หากุ้งด้วยซ้ำแค่หานะ อันนี้เราก็กุ้งนะคะ แล้วเขาก็จะมีอะไรมั่งสมัยนี้มันไม่มีเห็ดฟางมาแล้วมันจะเป็นเห็ดญี่ปุ่นนะคะ เห็ดก็เรียกว่ากูแล้วกันไม่รู้อะไรเห็ดญี่ปุ่นเหรอหงิดปุ้นกูไหม ส่วนที่เหลือก็จะเป็นเครื่องปรุงอื่นๆ ซึ่งก็ไม่รู้อ่ะที่บ้านก็เรียก ข่าอะไรเหมือนเดิมอ่ะเมนูถัดไปนะคะ อันนี้ เดี๋ยวปลิว อันนี้เพิ่งจะเคยลองเป็นครั้งแรกนะคะ ไข่เจียว ใบชะคราม <laughs> นี่ไอใบชะครามก็คือไอใบที่มันขึ้นอยู่ทั่วๆไปแถวๆนี้แหละ มันจะมีรสชาติเค็มๆปลาแรมปลาแรมนะ เดี๋ยวลองดูว่ามีอะไร ก็อันนี้ก็จะเรียกว่าขอกล่อนธรรมดานั่นแหละนะ บ้านเราก็เรียกแบบนี้ อันนี้คือใบชะครามนะคะ รสชาติก็จะ เค็มๆนะคะ วันนี้เราสั่งเป็น ไข่เจียวใบชะครามค่ะ อันนี้ด้วยความที่ขี้เกียจแกะ <laughs> เราเลยสั่งกันเชียงปูมานะคะ เดี๋ยวเราจะจิ้มน้ำจิ้มซีฟู้ด อันนี้เราก็เรียกว่า ล่อให้ธรรมดาเนี่ยแหละ ถ้าเกิดว่าเป็นปูนาเราอาจจะเรียกว่า เถียนให้อันนี้เป็น ปูม้านะคะ แต่เรามาทั้งทีร้านนี้เนี่ยเขาดังเรื่องปูทะเลไข่นึ่งนมนะคะนี่ ต้องค่อยๆจับเมื่อกี้เข้ามานี่ร้อนมากเลย เห็นชัดไหมคะ อันนี้ก็เป็นล่อให้แท้ๆเลยนะคะ นึ่งนมสด นมสดเรียกอะไรอะล่อให้ช้อยแหงวแน้น เอาให้มันเต็มๆกันไปเลยนะคะ เป็นนึ่งนมสดมาค่ะ เดี๋ยวเรามาชิมกันว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มจากต้มยำก่อน ตักก่อนได้เปรียบนะคะ ปกติเนี่ยมันจะมีน้ำข้นกับน้ำใสนะคะ แต่ป้าชอบที่เป็นน้ำใสมากกว่า เปรี้ยวจี๊ดจ๊าด รสชาติอร่อยมาก กุ้งสดมาก ต้องบอกว่าสายแก่ใจอีเย็นมากเลย คือเราอยากกินอาหารแบบแซ่บๆอย่างเงี้ยนะ ต่อไปนะคะ ขอชิม ไข่เจียวใบชะคราม เพื่อนที่อยู่มหาชัยเนี่ยพูดถึงเรื่องใบชะครามมาบ่อยมากเลย แต่เราดูว่ามันเป็นผักทั่วไปอ่ะ ไม่เคยกินสักทีหนึ่งเลย แต่ครั้งนี้ ขอลองหน่อย กินขนาดนี้นะ ตอนกินดิบๆมันจะเค็มๆปลาแรมปลาแรมพอเขาบอกเขาต้องเอาไปลวกก่อน แล้วก็ถึงค่อยเอามาเจียว มันไม่มีรสชาติอะไรเลย มันจืดสนิทเลยอ่ะ มันดูไม่ออกว่าข้างในมีใบชะครามอยู่อ่ะ ถ้าเกิดเป็นชะอมมันยังมีรสชาติชะอมใช่ไหม อันนี้ไม่มีรสชาติอะไร เด็กก็กินได้ผู้ใหญ่ก็กินดีนะคะ อันนี้ก็โอเคค่ะ แปลกดี ต่อไปขอชิม กันเชียงปูนะคะ เราเอาแต่เนื้อกันเชียงอย่างเดียว ไม่มีเปลือกให้เกะกะด้วยนะคะ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ดแซ่บๆเลยนะคะ เขาให้น้ำจิ้มมาเยอะ น่ากินมาก ปูสดมาก เด้งๆๆอยู่ในปากเลย แล้วน้ำจิ้มเนี่ยนะคะ สดเลย กลิ่นพริกเขียวเนี่ยนะ มันหอม เข้ากันมากเลยนะคะ ก่อนจะไปเมนูถัดไป เบิ้ล เบิ้ล เบิ้ลค่ะ เบิ้ล เบิ้ล กินแบบนี้ไม่ต้องแกะ สะดวกดี แต่ว่า เผ็ดหน่อยนะ ขอเติมข้าว แต่เราอยากจะลอง ไอ้ปูทะเลไข่นึ่งนมสดด้วย ก็เลยสั่งมา อันเนี้ย เดี๋ยวต้องไปล้างมือเพื่อที่จะแกะมันละ ต่อไปเป็น ปูไข่นะคะ นี่ ไข่มาเต็มกระดองเลยนะคะ นึ่งนมสดมา เราไม่คิดมาก เราชอบ ราดน้ำจิ้มซีฟู้ด ป้าบเข้าไปนะคะ โห ไข่เยอะมาก อร่อยมาก ใครที่ยังไม่มีคิวไปไหน แวะมาเที่ยวสนับสนุนเศรษฐกิจ ให้มันเดินได้ ไม่งั้นทุกคนอยู่แต่ในบ้านหมด แล้วเศรษฐกิจมันจะเดินกันยังไงนะคะ อันนี้ที่เรายังไม่ได้สั่งหอยเนี่ย เพราะว่า เมื่อกี้ตลอดทางเนี่ย เรากินมาตลอดทางเลย เดี๋ยวให้ดูของ อีกอย่างหนึ่งที่ลืมไม่ได้ คนมาที่นี่เนี่ย ต้องสั่งลูกจาก อันนี้เป็นลูกจากนะ ไม่ใช่ลูกชิดนะ นี่ เขาเรียกว่า เชื่อมเหรอ เหมือนลูกตาลเชื่อมอะแต่ว่าเปลี่ยนเป็นลูกจากมันจะหอม แล้วนี่เขาใส่ใบเตยมาด้วย อร่อยมาก แล้วพูดถึงหอยหน่อยนึง หอยเนี่ย เราก็ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรนะ เด็กๆเนี่ยเตี่ยเรียกฮัมมาตลอดเลย ไอ้นู่นก็ฮัม ไอ้นี่ก็ฮัม งั้นวันนี้เราก็ได้คำศัพท์ด้วย กินด้วย เอามาแบ่งปันกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ ขออนุญาตไปกินก่อน สวัสดีค่ะ บรรยากาศริมคลองโคนนะคะ ลมเย็นสบายๆ โอเพนแอร์แบบนี้นะคะ ปลอดโปร่งนะคะ สบายใจ